สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาอยู่กับแมปมวยนะครับผมแมปมวยไม่มีชื่อนะครับวันนี้เราจะมา ranking กันหน่อยครับผมนี่ฮะจาก 8,900 นะฮะไป 9,200 เราจะเอา สัก 10,000 ครับผมกำลังดีครับในช่วงที่เป็นมือใหม่อย่างผมนะฮะผมก็จะไปลง ranking ไปถึงสัก 10,000 แต้มแล้วกันฮะมาดูกันว่า มันจะเป็นไปได้ไหมนะครับ 10,000 แต้มนะฮะไปเลย อย่ามัวช้าครับจับคู่ไปเลยครับผม เคยเล่นใน ranking ครับเพื่อนๆแต่ละคนนี่โคตรตึงเลยอ่ะผมพูดตรงๆมาครับเราจะมาดูกันว่าผมจะต่อยสักกี่ยกนะฮะสักกี่รอบนะฮะกว่าจะได้ ถึงระดับ 10,000 นะครับผมโอ้ ดูเหมือนไม่ไกลเนาะ <laughs> แต่ความเป็นจริงนี่ช่างโหดร้ายมากเลยครับผม กว่าจะขึ้นถึง 10,000 ได้นี่โอ้โหแย่เหมือนกันนะฮะไปครับ นี่ฮะโอ้ ฉากเปิดตัวสุดเฟี้ยวนะฮะไปซื้อมาครับผม <laughs> แม่ง เปิดตัวอย่างเท่ครับต่อยอย่างไก่เลยผม ไปครับตอนนี้เฮฮาปาร์ตี้ครับ มาเลยฮะยกแรกของเรานะฮะ ไปครับไฟนะฮะจังหวะนี้ก็ซ้ายขวาซ้ายขวาไว้ก่อนนะฮะผม ก็อาศัยว่า หลบหลบเอาครับ ก็ ปกติผมจะเล่นในคอมพิวเตอร์นะ วันนี้ก็ มาเล่นในโทรศัพท์ดูรู้สึกว่ามันเล่นง่ายขึ้นว่ะ คือมันมีความที่ว่านิ้วเราสามารถที่แบบ touch screen ซ้ายขวาได้เอาไว้สำหรับหลบนะฮะ ถ้าอยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะต้องวางนิ้วใช่ไหม WSD โอ้โหพี่น้องครับไหนจะ spacebar อีกยากมากเลยแล้วแต่ถนัดฮะอันนี้ก็แล้วแต่ถนัดใครถนัดใครถนัดมันนะฮะ นี่ผมรู้สึกว่าผมเล่นในโทรศัพท์แล้วมันเหมือนเล่นง่ายมันเล่นง่ายว่ะนี่ครับนี่ก็ผัดกันตายคนละยกนะฮะยกแรกครับผม ไปฮะเดี๋ยวขึ้นยก2นะฮะตอนนี้ นี่ครับโอ้โหจังหวะหลบเฟี้ยวเฟี้ยวครับผม สวนกลับไปฮะ จังหวะนี้ก็ใกล้ฮะยก2หมดไปแล้วฮะนี่ฮะผมเอาเข้าล้มก่อนครับผม โอ้ผัดกันฮะ <laughs> แล้วเสียงไม่ค่อยดีฮะช่วงนี้ ไม่ใช่อะไรฮะ เสียงแหบช่วงนี้ครับเป็นหวัดพอดีเป็นหวัดมาก็เลยห่างหายวงการไปนิดนึงนะฮะจริงๆแล้วผมจะบอกว่าคลิปเนี้ยผมทำไว้นานแล้วแต่เผอิญผมดันป่วยครับผม ไม่มีเสียงพากย์ครับผมก็เลยเพิ่งได้กลับมาพากย์วันนี้นะฮะ มันอาจจะคลิปเก่าหน่อยนะฮะแต่ว่า ความเข้มข้นนี่ก็ยังเมามันอยู่นะฮะนี่ฮะ ผัดกันฮะจังหวะตะกี้นี้ผมแม่งรอดตายว่ะ จังหวะตะกี้เนี้ยเพื่อนเขาแบบอันติใส่ผมแล้วอะแต่ผมยังโชคดีอะผมยังมีเลือดอยู่นิดนึงนะฮะก็เลยสวนกลับชนะได้ครับผมโอ้โหแม่งดวงดีจัด โอ้โหมาฮะคนต่อไปครับโอ้โห ranking เขา10,000 กว่าเลยวะ อันนี้โหดอยู่นะฮะ มาครับ ไฟโอ้ยมาเลยฮะโอ้โหจังหวะนี้ก็ ต่อยกันอย่างเมามันนะครับผม ก็เกมนี้ก็อัปเดตมาเรื่อยๆนะฮะมีหมัดใหม่มาหมัด shotgun อุ้ยหมัดนี้แม่งทะลึ่งจัดเลยฮะจากที่ผมเจอมานะ มันแบบว่า ยิงมันต่อยรัวฮะแล้วแบบว่าจังหวะถ้าเราหลบผิดข้างเนาะ มันก็โดนต่อยรัวฮะทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ นี่ฮะในคลิปนี้ผมก็ยังมีอยู่นะฮะแล้วผมก็ได้ค้นพบอะไรบางอย่างในการหลบหมัด shotgun นะฮะ ดิ โอเคงั้นเดี๋ยวมาดูไฟ2ก่อนนะฮะไฟ2นี่เพื่อนเขาโคตรตึงมากเลยฮะ ผมต่อยเขาแทบไม่เข้านะฮะตอนนี้ นี่โอ้โหดูดิ คนเราอะ ผมจะต่อยได้อยู่แล้วเชียว ยังโดนอันติเขาอีกโอ้โหดูดิเขาเหลือนิดเดียวเองอะ เสร็จเลยผมอะโอ้โหแล้วต่อยไม่ได้อีกโอ้โหหมดกันครับ มาฮะยก3ผมยก3แล้วผมต่อยเขาไปถึงไหนเลยคนเนี้ย โอ้คนนี้แบบอัดผมซ้ายขวาเมามันหมดไปแล้วฮะตอนนี้ นี่ครับอันติโอ้โหผมได้อันติว่ะเดี๋ยวผมจะต้องใส่อันติเขานะไม่งั้นผมจะไม่รอดแน่นอนครับผมจังหวะนี้อุ๊ยโอ้โหแตกก็โอ้โหใส่ไม่โดน ยับแล้วทีนี้เรียบร้อยแล้วฮะว้า รอบนี้แพ้ไปครับผม ไปครับ แมตช์นี้ครับนี่ฮะ นี่แหละครับ แมตช์หมัด shotgun นะฮะที่ผมจะบอกครับ จริงๆก็ มันจะมี ท่าเขาเนาะ ต่อยรัวๆใช่ไหม ผมก็เล่นในคอมมาพักนึงนะฮะ แล้วก็หลบไม่ได้ครับผม ด้วยความที่มันผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะฮะแล้วพอมาเล่นในโทรศัพท์อะแล้วเรามาต่อยกันเนี่ย ผมก็เลยค้นพบว่าการหลบหมัดเนี้ย คือเพื่อนเขาจะง้างซ้ายใช่ไหม ง้างซ้ายเนี่ยคือเป็นหมัดรัวใช่ป่ะเทคนิคก็คือเราต้องหลบทางขวาครับผม นั่นนะฮะนั่นน่ะความลับของผม <laughs> แค่นั้นจริงฮะ แล้วมันหลบได้ครับทีนี้ก็ยาวเลยฮะทีเนี้ย พอเขาอัดหมัดรัวมาเราหลบซ้ายปั๊บเรียบร้อยครับผม เขายืนแยบอยู่พักนึงฮะแล้วก็สวนกลับได้เลยครับ ไปฮะตอนนี้ก็ยก2แล้วนะฮะนี่ฮะก็ ผมถือว่ายังสบายๆนะทีแรกเห็นไหมเนี่ย เขาว่าปล่อยซ้าย แต่ตะกี้เนี่ยผมหลบขวาฮะนี่ฮะนี่จังหวะนี้ผม ขอหน่อยว่ะหมัด iron อย่าทำให้ผิดหวังนะฮะ นี่ฮะดูความโกงของมันนะเลือดเพื่อนเขาแบบเกือบ 80% เลยนะ แล้วดูดิผมใส่ชุดเดียวเองอะ นี่ครับโอ้โหหมดหลอดอะคิดดูดิ เรียบร้อยฮะโหดปะล่ะโหดจริงหมัดเนี้ยครับก็ เพื่อนๆถ้ายังไม่มีก็รีบไปล่านะฮะแนะนำควรมีติดไว้นะครับมันก็ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรครับ มาครับยกสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมนี่ฮะ โอ้โหอย่างเท่ แม่งมีดาบด้านหลังด้วยอ่ะโอ้โหอย่างกับซาตานครับผม ไปครับนี้หมัดโกดหน่อยฮะหมัดโกดยับโคตรเร็วเลยฮะ ยกแรกนี่ผมก็โดนรัวจัดเลยฮะโดนยับไม่ยัก ใส่ไม่ยั้ง <laughs> ลิ้นแม่งพันครับจังหวะนี้ก็หลบได้ครับนี่อุ้ยเขาก็หลบได้นะฮะโดนสวนกลับอีก แต่ นี่ครับ แต่มันโชคดีอย่างหนึ่งครับแมตช์นี้ไฟนี้ มันด้วยความที่เป็นหมัดโกดนะฮะถึงจะต่อยเร็วก็จริงนะครับแต่ผมคิดว่า damage มันไม่ได้ว่ะ ผมก็เคยสุ่มได้ฮะผมมีอยู่หมัดโกดผมลองใช้ดูละ มันสู้ยากครับกับพวกที่เป็นหมัดที่มี damage แรงกว่าเนี่ย คือเราต่อยเข้าเป้าเยอะก็จริงแต่ damage มันทำไม่ได้ครับ มันก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเดี๋ยวต้องรออัปเดตใหม่ๆว่าจะมีการอัปเดตหมัดนี้เพิ่มไหมเนาะ ผมว่ามันก็เป็นหมัดที่ดีนะ แต่เพียงแค่ว่า damage มันน้อยครับนี่ครับโอ้โหผมเจอเลยว่ารอบนี้ นี่หมัดโกดพี่แกแม่งยับไปยับมาทะลึ่งจัดครับนี่ครับ กู๊ดบาย โอ้โห เรียบร้อยครับผม นอนไปฮะยกสอง นี่ครับผัดกันครับผัดกันผัดกันนี่ครับนี่โอ้โหเห็นไหมเห็นไหมสังเกตเวลาเพื่อนเขาแยบใส่ผมเนี่ยมัน damage มันไม่ได้ว่ะ จริงนี่ฮะเรียบร้อยครับ ไปครับยก3ครับผมยกสุดท้ายตอนนี้ผมก็ ค่อนข้างเสียเปรียบครับเลือดผมก็ใกล้หมดแล้วฮะจังหวะโดนแยบบ่อยเกินนะครับผม นี่ฮะนี่ฮะตอนนี้ ulti ผมมาแล้วนะฮะนี่นะฮะและนี่คือเสียงสวรรค์ของผมครับพี่น้องดูครับเลือดเขานะฮะ80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วจังหวะผมแบบแยบหลบได้พอดีครับเสียงสวรรค์มาเลยครับ นี่ฮะดูกันฮะหมดหลอดไหม หมดหลอดไหมครับนี่เสยไปเลยครับปาม เรียบร้อยครับดูดิ โอ้โหแม่งโคตรแรงครับบัดนี้ iron นะฮะ ไปตามล่ากันไว้เลยครับเรียบร้อยครับวันนี้ผมถึง ranking ระดับ 10,000 แล้วนะฮะโอ้โหเหนื่อยไหมเหนื่อยอยู่นะฮะ <laughs> เพราะว่าเพื่อนลง ranking แต่คนนะโอ้โหอย่างขิงฮะ ขิงจริงแต่ละคนครับโอ้โห ประมาณนี้เลยนะฮะคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมปั้นต่อฮะสัก10,000 10,000ไป 12,000แล้วกันเนาะพอเป็นไปได้บ้างสำหรับมือใหม่แบบผมนะฮะ โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามฝากรับชมไปด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะลงคลิปสนุกๆใหม่ๆเรื่อยๆครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ